สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดพามาที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมนะคะ มาไหว้หลวงพ่อแป๊ะแล้วก็ ตาทองงิ้วรายนะคะส่องขันน้ำมนต์เพื่อรับโชคแล้วก็รับพรนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะคะ
เงยหน้าครับ
ค่ะต้องไปกระซิบข้างหูของน้องก้าวนะคะ เพื่อขอโชคขอลาภนะคะ
นักเรียนไม่ต้องพกตังมานักเรียนมาเอาตังที่ปู่ เอาสองใบเอาใบคืนใบหนึ่งมันก็ทำบุญใบเดียวแหละ เอาไปกระซิบข้างหูน้องก้าว30 ล้าน เอาคืนไปเก็บไว้ มันก็ทำบุญใบเดียวนั่นน่ะเขาเรียกแก้เคล็ดแก้อาถรรพ์เงินไม่ขาดกระเป๋าน้ำไม่ขาดตุง เอาเจิมหน้าเข้ามาครับไม่เจิมหน้าออกเลยไปก็ได้100 2ใบก็ได้ทำก็เจิมไม่ทำก็เจิมเอาคืนไปรวยรวยรวย มันก็ทำบุญใบเดียวลูกเจิมหน้าเข้ามาครับไม่เจิมหน้าออกนะครับ2ใบแบงค์20 2ใบก็ได้50 2ใบก็ได้100 2ใบก็ได้ เอาคืนไปรวยรวยรวย นี่100มีของดีให้ แบมือครับรวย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  ตามศรัทธาครับทำแบบสบายสบายคนไหนพร้อมทำครับไม่พร้อมไม่ต้องทำนะครับ อันนี้ก็100แบมือจ้ะ
เอาเฉพาะที่มีพยัญนะครับเอาเฉพาะที่มีโยมมีพยัญ เอาเฉพาะคนที่โยมมีพยัญ แต่พยัญโยมเก็บไว้เนาะ เก็บไว้ในกระเป๋าลึกๆเดี๋ยวจะมาหายากอีกนะ เก็บไว้นะครับเพราะพยัญเนี่ยมันหายาก
ทำภาพเป็นผู้หญิงผู้ชาย มองเป็นผู้หญิงต้องทำภาพผู้ชายกูก็เลยงง เรารักเคารพกันนะครับเรารักเคารพกันเหมือนครอบครัวใหญ่นะครับ ไม่ต้องคิดอย่างนู้นจะไปคิดอย่างนี้เรารัก
เดี๋ยวเชิญโยม
นี่ก็จะเป็น
เดี๋ยวเชิญโยมศรัทธาสาธุชนคือว่าเราเข้าดินก็คือดินเข้าไฟก็คือไฟ
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะคะก็จะมี หลายอย่างให้สักการะบูชานะคะก็มีผู้จิตศรัทธาเยอะแยะเลยค่ะ
เข้าแฝงไฟไฟเนี่ยเราก็ มีสติเหมือนกันไหว้พระแล้วก็ต้องมีสติในการไหว้ นะผมก็เป็นช่างไฟฟ้าเหมือนกันนะครับเป็นความรักจำ
ค่ะช่วงท้ายๆจะ
นะ ทำภาพยนตร์อยู่
พาไปส่องอ่างน้ำมนต์นะคะ แล้วก็ขึ้นเลขให้ดูนะคะว่ามีตัวไหนน่าสนใจ
ไม่มีใครหานาคีเลยนาคีสองเนี่ย
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงออกสลากกินแบ่งวันที่ 16
จะได้ถ่ายที
พฤษภาคม 2563 นะคะ งวดหน้าค่ะ
เดี๋ยวโน่นไปถ่ายแถวกำแพงแสนก็หาแล้วก็จอง
ค่ะอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพราะจะมีคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหลวงพ่อท่านแจกให้คนละเป็นใบเป็นใบเป็นใบแต่ช่วงนี้ประกอบพิธีเสร็จแล้วรวย ก็มีช่วงครึ่งเดือนนะครับครึ่งเดือน แต่ที่จะมีพิธี ขอพรพระหลวงพ่อทองหลวงพ่อรวย ตอนนี้ผมก็พูดต่อ
ค่ะเรามาส่องอ่างน้ำมนต์กันนะคะว่ามีเลขอะไรน่าสนใจนะคะ ที่เห็นชัดๆมาแรงก็น่าจะเป็นเลข7แล้วก็มีเลข8นะคะ ตอนนี้ก็จะมีหลายตัวนะคะ แล้วก็เห็นชัดมีเลข7เลข8แล้วก็เลข5นะคะ เดี๋ยวแอดจะกลับหัวกลับท้ายให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะ ดูด้วยตาของท่านเองด้วยนะคะว่ามีเลขตัวไหนที่ท่านมองเห็นนะคะ แอดจะมองเห็นเป็น73ค่ะ แล้วก็มีเลข8เลข5ด้วย แล้วก็คล้ายเลข1ด้วยนะคะ เลข6เลข9ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ